หน้าร้อนจะมีเหงื่อแต่น่ารักไม่เบื่อก็เธอนะสวัสดีครับผมสื่อชอนครับสวัสดีไหมครับ วันนี้ร้อนมากๆครับ
ต้องมีแคปชั่นภาษาไทยแล้วแหละ ต้องพูดได้แล้วแหละ
ภาษาไทย
ค่ะ
อ๋อ ตำแหน่ง อยู่ไม่นานตำแหน่งจะอยู่ตลอดไป
โอ้ย ตำแหน่งอยู่ไม่นาน ตำนานจะอยู่ตลอดไป เป็นคนไทยแล้วแหละ จริงๆแล้ว <laughs> หน้าร้อนจะมีเหงื่อ หน้าร้อนจะมีเหงื่อ
หน้าร้อนจะมีเหงื่อ
แต่น่ารักไม่เบื่อก็เธอนะ
ฮะ หน้าร้อนจะมีเหงื่อ
จะมีเหงื่อแต่น่ารักไม่เบื่อ
แต่น่ารักเป็น
แต่น่ารัก แต่
แต่น่ารักไม่เบื่อ
ก็เธอนะ
ก็เธอนะ ก็เธอนะ
น่ารักมากๆเลยค่ะ
เบื่อเบื่อก็เบื่อ
ขอบคุณนะคะคำสามิดา
ขอบคุณค่ะ
เคยอายุเท่าไหร่เหรอคะเคยอายุเท่าไหร่คะ เปิดรับสมัครอายุเท่าไหร่คะ
나이 는 13,
โอ้โห
18,
13 ถึง 18
18 ครับ ขอโทษนะครับ
เอาจริงๆ 13 ถึง 18 ไม่เสียใจเท่าขอโทษนะครับ คือตัดโอกาสเลย ก็คือเราเอาลูกเรามาเลยไงคือรอลูกโตเลยเนาะ
아, 그쵸. 자식이 있으신 거죠. 그쵸. 그러면 너무 감사하죠.
ถ้าอย่างนั้นก็ดีเหมือนกันนะคะถ้าจะส่งลูกมา
아니죠. 그러니까 누나 MC 분은 오히려 이제 오디션이 아니라 저랑 이제 나중에 뭐 콜라보를 하든지 같이 하면 너무 좋을 것
คุณยูชอนบอกว่าพี่หนุ่ยเนี่ยอาจจะแบบไม่ใช่ออดิชั่นแต่ว่าอนาคตเนี่ยอยากทำงานร่วมกัน collaboration กัน
อะไรนะ
อยากจะ collaboration กัน
ใช้พุทธักไม่ได้
잘 부탁드 립니다.
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ